วัสดีครับ วันนี้นะครับก็ได้เช่านะครับเหรียญสร้างกุฏิสงฆ์วัดสระแก้วปี 2517 นะครับพระหลักหลวงพ่อคูณสภาพสวยๆนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเอามาให้ชมนะครับองค์นี้สภาพสวยเลย มีรอยจานเน้นๆแดงๆเลยครับ นี่ครับ ปึ๊บ เหรียญนี้เป็นเหรียญสร้างกุฏิสงฆ์วัดสระแก้วปี 17 นะครับ นี่ครับจมูกโด่งๆครับ จานเน้นๆครับ หลวงพ่อคูณนะครับบล็อก5แตกวงเดือนครับ บล็อก5แตกวงเดือนนี่ครับวงเดือนนะครับ5แตกวงเดือนครับ ดีครับนี่ครับ5แตกวงเดือนสภาพสวยดูผิวครับ ประหลอดท่วมๆเลยครับ ผิวสวยๆเลยครับดูครับ ท่านใดที่ชื่นชอบนะครับพระเครื่องหลวงพ่อคูณครับรุ่นนี้เป็นรุ่นหลักยอดนิยมนะครับเป็นเหรียญสร้างกุฏิสงฆ์วัดสระแก้วปี 17 นะครับถ้านึกถึงหลวงพ่อคูณจะต้องนึกถึงรุ่นแรกปี 2512 แล้วก็ปี 2517 แล้วก็สร้างบารมีปี 19 นะครับ 2519 นะถ้าเป็นหลักๆนะครับที่นึกถึงเลยนะครับ ก็ 12 17 19 นะครับองค์นี้เป็น 17 สร้าง 2 เนื้อเนื้อนวโลหะแล้วก็เนื้อทองแดงนะครับองค์นี้เป็นเนื้อทองแดงบล็อก5แตกวงเดือนถือว่าเป็นบล็อก top สุดถ้า top สุดในบล็อก5แตกแล้วก็ top สุดถ้า ถือว่า top สุดของรุ่นนะครับถ้าไม่นับนวะนะครับบล็อกนวะนะถ้า top สุดของเนื้อทองแดงก็จะเป็นบล็อกนวะนะครับรองจากบล็อกนวะเนี่ยจะเป็นบล็อก5แตกนะครับแล้วก็องค์นี้เป็น5แตกวงเดือนที่ top ที่สุดของบล็อก5แตกนะครับ5แตกธรรมดา5แตกอมหมาก5แตกหูขีดอะไรแบบนี้นะครับองค์นี้จะเป็น5แตกวงเดือนนะครับเป็นบล็อกประสบการณ์ นี่ครับบล็อกประสบการณ์นะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ